สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับแอมนะคะ ตอนนี้แอมกำลังเดินทางกลับจากการนำรถไปส่งให้กับคุณสุวิชานะคะ ที่จังหวัดอยุธยานะคะสำหรับใครที่เคยตามแอมมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาจจะเห็นบรรยากาศในการส่งมอบรถที่โชว์รูมในช่วง โควิดกำลังระบาดนะคะ ว่ามีมาตรการแบบไหนบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาคลายความกังวลให้ลูกค้าที่กำลังคิดว่าจะมารับรถเองที่โชว์รูมหรือให้แอมมาส่งรถดีอันไหนปลอดภัยจากโควิดมากกว่ากันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ในวันนี้นะคะ มาตรการการที่แอมจะนำรถออกมาส่งนอกโชว์รูมเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ เริ่มต้นในการที่เราจะสัมผัสรถของลูกค้าเนี่ยหนึ่งคือแอมจะมีถุงมือนะคะ ป้องกันลดการสัมผัสที่จากตัวแอมถึงลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือ แอมจะไม่ไม่ไปสัมผัสไม่เอามือเปล่าเนี่ยไปสัมผัสกับตัวลูกค้ากับรถลูกค้า หรือว่าบริเวณจุดสัมผัสสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเกียร์ต่างๆนะคะ จะปลอดจาก จุดสัมผัสโดยตรงจากแอมนะคะ อย่างที่สองเลยนะคะ การส่งมอบรถหรือการขับรถตั้งแต่ต้นออกมาจากโชว์รูมเนี่ยจะมีการใส่แมสนะคะแล้วก็จะมีการ ฆ่าเชื้อก่อน ก่อนที่เราจะสัมผัสรถนะคะแล้วก็อย่างที่สามเลยการส่งมอบรถถึงที่เนี่ยก็จะมีการเว้นระยะห่างนะคะ ในการพูดคุยหรือการอธิบายรถนะคะ ส่วนอย่างที่สี่นะคะ ในส่วนของเอ่อข้อมูลการใช้รถอย่างละเอียดเนี่ยก็จะมีการส่งคลิปให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องมาตรการความปลอดภัยในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ลูกค้าที่กำลังกังวลในเรื่องของการส่งมอบรถนะคะ สามารถวางใจได้ค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ save แค่ตัวเซลล์นะคะ จริงๆก็ save ลูกค้าด้วยนะคะ ก็ในช่วงโควิดนี้นะคะแอมก็จะพยายามนึกถึงใจเขาใจเราเนาะว่าในส่วนตรงไหนที่ลูกค้ากังวลนะคะ ก็จะมาทำให้หายคลายความกังวลกันไปนะคะ สุดท้ายนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่สุวิชาด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจให้แอมนะคะ ได้นำรถมาส่งมอบนะคะถึงที่นะคะ แล้วก็ไว้วางใจซื้อรถกับแอมนะคะ ก็ยังยืนยันว่าจะดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ที่ทำงานเหนื่อยเพื่อพวกเรานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะ บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าลูกค้าที่กำลังชมกำลังอยากจะซื้อรถกำลังอยากจะรับรถกันอยู่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ